สบายดีพี่น้องมื้อนี้น่ะสิพาเอื้อย
เดี๋ยวถ่ายคลิป
ออกจากโรงบาลเพราะว่าหนึ่งมาน่ะเด้อโรงหมอมาได้เก้าวันเก้าวันบ่เก้าวันนี่แหละ
เก้าอ่ะไอ้เคย
เก้าวันเหรอ
ตอนมาน่ะเอิ้นว่า
นมหันบ่กินซ้ำ
หายหายใจปาหายใจเฮ็ดขะแมบขะแมบอยู่
บอก
แล้วบัดนี้เราดีขึ้นแล้วแล้วสิพาเอื้อย
ฮะ
บ่ได้กินกินอิ่มแล้วตัวอิ่มลงมานอน
กลับเอื้อยก็ว่าดีเดี๋ยวท่าเซ็นก่อน
อืม
เออนี่ไคแน่เด้เนาะ สิออกโรงหมอดีแน่บ่เอ้ย
เยอะแม่
คันบ่ดี
เอาดีๆได้
ได้พากลับมาคือคือเว้าเมื่อกี้นี่บ่แห้งนะ
เออ
มันแม่นจากเมื่อ
ป้าถึงมาผู้เดียวแล้ว
คักแน่บ่มั่นใจคักแน่ละบ่
มันดี
เอามาแล้วได้เบี้ยแล้วบาท
อืม ใจแล้ว
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
สามมือแล้ว
งานได้เป็นได้เบอร์เงินเขาลวงหน้าเลย
กล้าว่าดีบ่ได้ไข่สามมื้อ
ใครแต่มืออีมือส่งอีแม่คนนี้ตอนเช้า
ไข้แต่มื้อส่งอีแม่สามมื้อนี้บ่เซาไข้
ตอนเช้า เออ สามมือ
อืม สรุปว่าเห็นหน้าเฮาแล้วเศร้าไข่เนาะ
มือลอยมา อืม
เออ
ลอยมา
อือ
ตั้งแต่เห็นหน้าเฮาแล้วเศร้าไข่เลย
อืม
เออ
ส่วงแต่ตอนเช้าเขาแล้วเลยอย่าไปเลย แต่ปานนี้
อืม
พอดี
ส่วงแล้วเนาะ
บริเจ็บเก่าเวียนหัว
อืมๆ
บริยินมันมาแต่แม่นไข่ยังยินยังเวียนหัวยังนักหัว
วินบ่หัวเดะนี่
บ่
บ่ได้วินแล้ว
บ่ได้วิน
บ่ได้วินจักมื้อล่ะ
สองมือบ่ได้วิน
เป็นคือปกตินี่ล่ะบ่เดี๋ยวนี้
สองมื้อ
อืมปกตินี่
มันขี้คร้านจักอยู่บัดนี้น่ะดีแล้วคร้านแล้วเนาะสิมานอน
มีการจะอยู่
นอนเตียงก็ยังบ่อยากนอนแล้วมันบ่เดี๋ยวนี้ <laughs>
อืม
เมื่อกี้เนี่ยเราไปนั่งอยู่พุ่นเลย ไปหานั่งอยู่พุ่น เดี๋ยวสินอนตลอดก็บ่ไหวแล้วเมื่อยเนาะ
ว่า
เมื่อเช้าไข้ก็ลุกล่ะ
เจ้าเราไม่เท่านี่สิเมื่อแล้วเรา
สิเมื่อปะแล้วได้ไม่เฒ่าเอ้ยวันนี้เจ้าก็ช่วงเศร้าได้ ช่วงเศร้าได้เมื่อตามกันได้บัดนี้
อะไรเราไม่เท่าเอ้ย
บ่ได้อยากอยู่ได้เด้ออยู่โรงหมอในเฮือนซ่านก็มีเนาะ
สาม มา มาเปลี่ยนเตียงนี่นะ
เคยมาเปลี่ยนในตาสามเตียงสามเตียงนี่
สองล่ะ สามสามเตียงแล้วมาเปลี่ยนเอื้อยยังอยู่คือเก่าอยู่
เตียงนี่มันมาเตียงเลยเตียงกันมาเตียงกัน
อยู่กับคนมารุมกันไปบิด ปัญหาสิบคน เขาเมื่อเบิดบ่เบิดเรือสองเตียงสองคนมาเนี่ย
อืม
อ้ายอันนั้นก็เว้า
บ่
อ้ายผู้เราเป็น เอฟ ซี ข้อยเราเอาเงินมาให้นี่
เตียงกันมาเนี่ยเตียงกันเตียงดุเตียงเตียงนี่เข้ามาแล้วเลย
เราเว้าว่า เขาเว้าว่ายังอยู่ดนแต่เป็นไข้ดนแท้
อืม
รุ่นพร้อมกันเขาเมื่อหมดแล้วเด้
เขาเมื่อเบิดรุ่นมาแต่บิดเป็นหาสิบคนเขาเมื่อเบิด
เงินบ่แหละ
มันยังเรือสองเตียง สองเตียงกับเตียงน้ำกันแล้วเราเมื่อ
เจ้าเพิ่นยังมักยังแพงไอ้ยังโรงหมอนี่
คนก็มาอีกแซงอีก
บอก
ก็ยังเมื่อ
เจ้าเพิ่นยังคิดฮอดอยู่แต่อยากอยู่ต่ออยู่เฮาสิบ่ได้อยากอยู่เด้
อืม แบบนี้ห้าสิบคนประมาณห้าสิบคนเป็นป่วยนำกันนะนะแต่เขาออกดีหมดแล้ว
เอาเขาไว้
อืม
เหลือแต่เอื้อยผู้เดียวเดี๋ยวนี้นะยังครองแชมป์อยู่
ยังของเซ็นติดเกมกัชนะอะไรเจ้าโดนกวนหมู่นะ
อืม
ลืมทาย
คนบ้านคอยก็ที่น้องเดียวมาเขาเป็นนัก
นั่นแหละ เดี๋ยวให้หมอมาจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิได้เซ็นออก
มาเขา มันเขามาหลายคนแล้วมันเขา
แต่ว่าน่า
อยู่จนเท่าไหร่วะอยู่เก้าวันแล้วเมื่อย <laughs> พี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งแล้วแล้ววันนี้สิกลับเลยเด้เพราะว่าพี่เคยกับข้าแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่
คิดฮอดเบียวจ้อยจ้อยเคยคิดฮอดอีนางมาแลหลายกว่า
มา บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไปเบิกเงินเจ้าของสั่งให้เด็กน้อยลูกน้องไปเบิกเงินเข้ามาก่อนล้านหนึ่งเอาไปให้แม่ก็ได้ล้านหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดเวียกแต่ไปเบิกเงินเขาก่อนแล้วอยู่บ้านนะ
เฮ็ดยังบ่เฮ็ด
เวียก
เงิน
เวียกยังบ่ทันเฮ็ด
น้องเฮ็ดแทนไปเบิกเอาเงินนะแม่ล้าน
ไปนะ
สิอันนั้นแหละมันโอ้เมื่อยเดะเฮาก็จนเมื่อยอยู่แหละเฮาอยู่ก็แปดมื้อนี่แหละ
อันเจ้ายังมาใกล้ไปหันไปนี่อันนี้ตินั่งนอนนั่งนอนบ่แน่ก็ย่างเบิ่งทะเลเบิ่งน้ำคลองก็มา
เบิ่งน้ำคลองแล้วก็มามีอยู่น้ำคลอง
ไป มานอนก็ปวดเบิดแขนเบิดขาอีก
หกแสนทุบกระปุกหมูได้แปดแสน
อิหยังไฟโอนมาละใส่
โอนมาหกแสนเออรียืมอีกแสนหนึ่ง
อ๋อเด้หกแสนกีบ
หลาย
อันนี้เนี่ยเงินอันนั้นใดเงินเอื้อยทุบกระปุกหมูเอื้อยลักทุบกระปุกหมูอยู่เรือนได้แปดแสนเอื้อยยืมอีกสองแสน
เออรีไปยืมอีกฝากเออรีไปเออรีไปยืมต่ออีกสองแสน
เหลือหกแสน
เหลือหกแสนเงินกูได้เพิ่นว่าละอันร้อยเงินฝากเออรีหันแปดแสนหันเงินเอื้อยเด้อเอื้อยทุบกระปุกหมู
ส่งข้อความเสียงมาหาข้อยว่าบักขุมบอกให้ทุบหมูหั้นแล้วไปซอยป้าข้อยข้อยก็ว่าเออทุบแล้วแหละก็ว่าข้อยก็บ่ฮู้เนาะ
กูก็ว่าทุบโลด
ข้อยก็ว่าทุบแล้ว
กูก็ว่าลิลี่
ข้อยก็ว่าลิ้นๆซื่อทุบอีหลี
ทุบอีหลีแล้วก็เอามาให้เออรี
ข้อยก็เลยว่าโอ้ยคันบ่มีก็บ่
แปดแสนเออรีผัดบ่มีเงินยืมไปสอง
บ่มีบ่ทุบก็อย่าเว้าหยอกซื่อๆหั้นฝากเรียบร้อยล่ะมาฝากเอื้อยเอื้อยเอาอีกสองแสนยืมอีกจะแม่นสาดนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พาเอื้อยกินข้าวกินน้ำกินหยังแล้วนะก็คือในมื้อวานนี้หลังจากที่เฮากับสลอยมาเนาะแล้วก็พากัน
สบายดีสบายดี
ไปหาน้องกะมลว่าสิไปหาอาเตียงอีกพี่น้อง
ฝนตกมื้อนี้นะ
สิไปหาอาเตียง แล้วบัดนี้อาการเอื้อยเราก็ดีขึ้นหลายแล้วแต่ว่ายังมีอาการไข้อยู่โดนๆร้อนเทื่อหนึ่งหั้นนะ
แม่น
เพราะว่าการที่เราอยู่โรงบาลก็ มันก็อยู่บ่ไหวเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายพี่น้อง
ค่าใช้จ่ายมันสูงแฮง
ค่าใช้จ่ายมันสูงจ่ายค่ายามื้อละ พันสองร้อย แต่มื้อหน้าเราสิมาลงรายละเอียดว่าเราพ้อถูกตั๋วถูกหลอกแนวใดแหน่แหละแต่ว่าเราเว้าคร่าวๆซื่อๆมื้อนี้นะ สิ่งที่เราอยู่บ่ได้นะ
มื้อนี้ก็สิมาแจ้งเรื่องหยังก่อนนี่แหละ
ก็คือตอนนี้เรากลับมาแล้วพี่น้อง ตอนน้องเอื้อยเรากลับมาว่าสิเฮ็ดคลิป ลงเป็น ตลอดคือพี่น้องติดตามมาตั้งแต่แรกหั้นล่ะ
กลับมา มา เหมือนเดิมกลับมาแบบเฮ็ดคลิปคือเก่าคืออย่างที่ผ่านมาคือ
แม่นแหละ เพราะว่า เราเว้นระยะห่างมาก็โดนเติบแล้วอะนะ
แม่น
ก็ถือว่าโดนเนาะ
ก็ฝากๆเนาะให้พี่ให้น้อง ติดตามคือเก่า คอยให้กำลังใจกันหลายๆท่าน
เพื่อ
เอฟ ซี หลายๆท่านกัน
เพื่อมันสิเข้าที่เข้าทางอีกก็ระยะประมาณ สองเดือนขึ้นพี่น้อง
แม่น
เพราะว่ายามนี้น่ะสิไปถ่ายคลิปอยู่ได้มื้อนี้แต่ว่าฝนมันตกพิลึกตกพิโลตกจน
เป็นหยังคือคิดแบบนี้
โง่หัวบ่ขึ้น
คิดแบบว่าช่วงนี้ก็หมดฤดูฝนมันก็สิเข้าฤดูหนาวอีก
แม่น
แต่บัดนี้คนแถวชนบทแถวบ้านนอก ก็สิบ่มีเครื่องใช้คือ คนเฮาอยู่ในเมืองเนาะ ก็จะบ่มีเครื่องนุ่งของถือใส่แล้วก็ อากาศคืออยู่บ้านนอกก็คือฮู้กันนั่นแหละมันก็ทั้งลมทั้งหนาวเฮาก็สิกลับมาช่วยเหลือเด็กน้อยคือเก่า
เสื้อผ้าประเภทอันนี้แหละ โตที่เพราะว่าตอนนี้ก็สิ่งที่เราได้ก็ซื้อหน่อไม้เล็กน้อยๆอิหยังหั้นแหละ
แม่น
พอเราเฮ็ดไประยะหนึ่งให้ได้ยอดวิวจาก YouTube ก่อนเพราะว่า เราก็อา
อันนี้เดือนเก้า
อาศัยได้เอาเงินจาก YouTube เด้เพื่อเราสิไปซื้ออิหยังที่ผ่านมานะ
เดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองพอดี พอดีจากที่เริ่มต้นใหม่ เฉพาะเดือนนี้หมดเดือนนี้ฮอดยามหนาวก็มันก็สิลงโตในละ เครื่องของเราก็จะค่อยๆเก็บทยอยเก็บไปแจกน้องๆที่ด้อยโอกาสตื่มกัน
แม่น
ก็สิคือเก่าหั้นแหละพี่น้องก็ค่อยๆติดตามแล้วก็ ฝากฝากนำท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็ให้กำลังใจเฮาที่ อยากให้กลับมาเนาะกันหลายๆท่านเนาะล่ะเนาะว่า
แม่น
อยากให้สาวลอยกับบ่ใจกลับมา
แต่ว่าการที่เราเฮ็ดนี่ก็เราก็สิเฮ็ดแบบผสมผสานออกไร่ออกนาแหน่มื้อใดไปอันนั้นบ่ได้เราก็ อันนี้ก็คือเก่านะพี่น้อง มันก็มีหลายรูปแบบหลายอย่างที่ต้องเฮ็ด แต่ว่า คือว่าแหละมันก็เข้าที่เข้าทางอีกเดือนสองเดือนพู้นล่ะ
โอเคจังใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจคอย ให้กำลังใจสาวลอยกับบ่ใจก็ขอบคุณขอบใจที่เก็บสาวลอยกับบ่ใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆแล้วก็ที่ยังบ่ลืมเนาะที่ลืมบ่ได้ก็คือ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย เอื้อยบ่ใจเนาะทางครอบครัว ในวิกฤตครั้งนี้นะสำว่าวิกฤตแล้วเนาะ
แม่น
มี เอื้อยหาเงินมาจะกี่ปีกี่ปีก็
เก็บเงินเก็บทอนไว้จักกี่ปี
มาถอนใส่ซื้อยาเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวหั้นนะคันพี่น้องบ่ ยื่นมือเข้ามา แต่ว่าบางคนอาจจะว่าเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเฮาส่ำนี้มันก็ใหญ่หลวงได้
มันเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่อันหนึ่งที่เพิ่น
เพราะว่า แม่น หาเงินบ้านเฮามันบ่ได้หาเงินวันละสามร้อยมันหาบ่ได้แต่พี่น้องช่วย สองสามร้อยก็ทำเฮ็ดเวียกมื้อหนึ่งพันหนึ่งก็ส่ำเฮ็ดเวียกจักมื้อล่ะ
แม่น
แบบนั้นนะ
ช่วงที่ยามเจ็บยามเป็นนี่แหละช่วงที่เราวิกฤตช่วงที่เรา ต้องการกำลังใจ น้ำใจถึงว่าเล็กๆน้อยๆเราก็ภูมิใจในสิ่งนี้
นั่น แต่ว่าวิกฤตเฮามานี่มันผ่านมาบ่แม่นผ่านมาตั้งแต่วิกฤตเป็นปีแล้วปีกว่าแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องลุกสู้ท้ออยู่แต่ว่าเราก็ถอยบ่ได้
ที่ผ่านมาก็คือเราก็ล้มนั่นล่ะล้มถือว่าล้มล้ม
แจบจำดินฮะ
ก็พยายามอยาก ลุกขึ้น ยืนแล้วก็สิเข้มแข็งคือเก่า แล้วก็สิเอา บรรยากาศ เดิมๆบรรยากาศที่เก่าที่เราเคยเป็น มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า
แม่น เอ้าจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่
แบบนี้
อยู่เคียงข้างเราตลอดมาบ่เคยปะบ่เคยถิ้มเนาะบ่เคยปะบ่เคยถิ้มเราบ่ว่าเราจะอยู่ใน
ขอบใจหลายๆขอบคุณ
สถานการณ์ใด ช่วงใดก็อยู่เคียงข้างเราตลอด
เราก็ เราก็เห็นกำลังใจมาตลอด
เราอาจจะทำที่ผ่านมาอาจจะบ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะ แต่เราก็สิพยายาม สิพยายามหั้นแหละเราก็ยังรับปากบ่ได้ว่ามันสิส่ำใดแต่ว่าเราสิพยายาม ให้มันถึงที่สุด ให้สมกับพ่อแม่พี่น้องรอคอย แล้วก็ตามที่พ่อแม่พี่น้องหวังไว้เราก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดนะแต่เราสิพยายามคือเราว่าหั้นล่ะเอ้าขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเดี๋ยวสิอัปเดตอิหยังให้เบิ่งเนาะรอติดตามกด ผู้ใดอยากติดตามกดติดตามขึ้นพี่น้องกดกระดิ่งไว้พร้อมเพราะว่าเราสิลงเป็นประจำ
สิเป็นจั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งว่าเป็นแนวใดโอเค
แม่นๆ เพราะว่าในการทุนเนาะอย่างน้อยนึงในการทุนเนาะในการนั้น เฮ็ดได้อันนี้ในการถ่ายคลิปเราก็สิออกกันแบบสองน้องเอื้อยเพราะว่าผู้เดียวมันก็หนักนะสำหรับเรารายได้เราบ่ปานนั้น
เก็บกันคือเก่า
ผู้เล็กผู้ละน้อย ออกกันสองน้องเอื้อยคือแต่ก่อนนั่นแหละเนาะเราบ่มีทุนคือตอนแรกๆนั่นล่ะ
แม่นแม่น
คือจั่งซั้นพี่น้องก็คือออกกันไปถ่ายคลิปด้วยกันสองคน มีเท่าใดก็ให้ไปออกกัน โอเคบ๊ายบาย
สว่าเริ่มต้นคือเก่าเริ่มต้นใหม่แบบเดียวกันนั่นแหละ
แม่นๆโอเค
โอเคบ๊ายบาย